สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าการพามาชมกุหลาบตอนสายๆหน่อยนะคะ มีอะไรแปลกหูแปลกตาใช่ไหม ในสวนกุหลาบป้าการมีน้องๆลูกหลานมากางเต็นท์นอนสามเต็นท์นะคะ วันนี้ โอ้ป้าการมีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีน้องนุ่งมาคุยมาเอ่อได้คุยได้ปฏิสัมพันธ์กันเนาะได้คุยกันทำขนมทำอาหารแจกกันกินค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาดูกุหลาบกันเนาะกุหลาบป้าการก็ยังไม่ทิ้งต้นค่ะ ยังบางต้นก็ยังมีนะคะ นี่ค่ะ น้องเข้ามากางเต็นท์โอ้ เต็นท์มีแต่หลังใหญ่ๆค่ะนะคะ บรรยากาศบ้านป้าการก็พอใช้ได้อยู่นะ เมื่อคืนนี้ก็อากาศประมาณ สิบแปด องศาค่ะ แล้วก็มีน้ำค้างตอนเช้าก็มีเอ่อละอองหมอกนิดๆนะคะ นี่ค่ะ อเล็กซานดรีนนะคะร่วงแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็ เหลืองมะนาวค่ะ โอ้ดอกมอมแมมค่ะ น่าจะเป็นเพี้ยไฟไหม ประการก็ยังไม่ค่อยสันทัดเรื่องเพี้ยเนาะ นี่ค่ะ แต่ดอกน้องสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังติดตูมกำลังเอ่อจะบานกันหลายต้นอยู่นะคะ อันนี้ก็ออโต้เลนินก็กำลังติดตูมใหม่ค่ะ นะคะ อันนี้มิสฮอลแลนด์ค่ะ บานหลายวันแล้วค่ะ น้องมีกลิ่นหอมค่ะ สีขาว นะคะกำลังตูมๆก็มีค่ะ เนี่ยค่ะทอฟฟี่ก็กำลังติดตูม หลายดอกอยู่นะคะ สวยงามค่ะ แล้วนี่ค่ะยูเมะอากาลิของป้าการก็ กำลังค่ะกำลังเยิ้มๆนะคะ ช่อนี้มาจากกิ่งกระโดงค่ะ นะคะ มีสามดอกนะคะสามตูม เดี๋ยววันนี้มีกุหลาบใหม่เข้ามาค่ะ เป็น น้องภูมิค่ะ น้องภูมิกำลังบานค่ะน้องๆค่ะ เดี๋ยวประกาศให้ดูเนาะ โอ้ยดอกใหญ่มากค่ะน้องๆค่ะ จะถามว่าใหญ่มากแค่ไหน ก็ใหญ่ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ประมาณสองนิ้วครึ่งเนาะ นี่ค่ะ สีน้องสวยแล้ว กลีบของน้องค่ะ เป็นขนนกอย่างที่เขาว่ากันเลยนะคะ โอ้หอมด้วยค่ะ ตอนนี้รอบของภูมิมาแล้วค่ะ ประการมีภูมิอยู่สองต้นเนาะ นะคะ มีภูมิสองต้นนี่ค่ะ ตูมของเขา แล้วไอลอนดอนไอของประการนะคะ ลอนดอนไอของประการก็โรยแล้วค่ะ อันนี้เหลือดอกสุดท้ายค่ะ แล้วก็ยังมีตูมอีกสองสามดอกค่ะ น้องๆค่ะอู้สวยค่ะ แล้วน้องก็บานทนบานนานอยู่นะ คอเดสจูบิลี่ค่ะ พอฝนหยุดเนาะ พอฝนโปรยแล้วก็หยุดแดดมาค่ะ น้องไม่ทนแดดเลยค่ะ คราวนี้ ดอกร่วงก่อนวัยอันควรค่ะ นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอดูรอบต่อไป นะคะ ดูสิคะนี่ อันนี้ลอนดอนไอของประการเนาะ ก็มีตูมมาค่ะ นะคะ ต้นนี้ก็เป็น อะไรก็ไม่รู้ค่ะสีแดงนะคะเดี๋ยวป้าการต้องให้เขาบานก่อนค่ะเพราะว่าต้นนี้เพิ่งจะออกดอกครั้งแรกค่ะตั้งแต่ปลูกมาเนาะ นี่ค่ะต้นเขาก็เจริญเติบโตช้าอยู่เนาะบางทีป้าการอาจจะให้อาหารเขาไม่ถูกส่วนค่ะอาจจะ เอ่อใส่สารอาหารให้เขาไม่ครบนะคะเขาก็เลยแตกกิ่งก้านช้าค่ะแต่เขาก็ได้กิ่งกระโดงมาหนึ่งกิ่งแล้วเนาะ คนปลูกกุหลาบค่ะได้กิ่งกระโดงมาหนึ่งกิ่งเนี่ยโอ้โห เหมือน ดีใจเหมือนถูกหวยเลยนะคะเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเลยเนาะหรือเอารางวัลที่หนึ่งเลยดีไหม รางวัลที่หนึ่งก็จะเวอร์เกินไปเนาะนี่ค่ะน้องๆคะ ต้นเขาติดตูมแล้วค่ะเดี๋ยวป้าการต้นนี้เหมือนกันค่ะที่ป้าการยังไม่รู้ว่าเขาคือ ยี่ห้ออะไรนะคะเดี๋ยว ป้าการจะต้องให้เขาบานก่อนค่ะแล้วเราค่อยมาตามหาชื่อน้องกันเนาะโอ้ทำไมโดกนี่ค่ะ อืม เป็นเชื้อราหรือเปล่าคะนี่ เอาไม่เป็นไรค่ะค่อยๆดูกันไปค่ะ นะคะก็มีหลายต้นค่ะที่ติดกิ่งขึ้นมาใหม่แล้วเนาะ นี่ค่ะอับราฮัมดาร์บี้ของป้าการ โอ้ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ป้าการพาน้องๆลูกหลานขึ้นไป เอ่อผาลักสลัดใดค่ะมีเอ่อหมอกจางๆค่ะน้องๆค่ะสวยมากเลยล่ะไปเจอ biker สาวค่ะขับรถมาคันอย่างใหญ่เลยค่ะ นะคะ สวยงามค่ะน้องๆเขาเก่งมากๆเลยเขาขับมาจากชลบุรีค่ะแล้วเข้ามาสว่างที่วังน้ำเขียวเนาะเขาขึ้นไปบนผาลักสลัดใดพอดีเจอกันค่ะป้าก็ได้ทักทายน้องเขา น้องเขามาจาก ชลบุรีค่ะขับรถยาวมาเลยค่ะ biker สาวค่ะ รถเขาใหญ่มากๆเลยนะคะสูงค่ะสำหรับป้าเนี่ยขึ้นเนี่ยขาไม่ถึงแน่นอนนี่ค่ะอันนี้ก็ คินดาบูนะคะคินดาบูก็ดอกสุดท้ายแล้วของต้นนี้นะคะแล้ว ตรงอื่นก็ยังไม่มีตาออกมาเลยค่ะเดี๋ยวป้าการจะบำรุงเขาค่ะพอดีเดี๋ยววันนี้น้องๆเขาเดินทางกลับป้าการก็จะใส่ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยู่แถวไหนนะคะถ้าอยากกางเต็นท์กางอะไรก็มาได้นะนี่กางเต็นท์ผ่านสวนเอ่อข้างๆสวนกุหลาบป้าการเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะอับราฮัมดาร์บี้กำลังเยิ้มๆค่ะ แล้วแดดก็แรงมากๆเลยค่ะพอ อากาศยังเย็นอยู่นะคะประมาณยี่สิบ สิบแปด สิบเก้าอยู่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ Summer Time ค่ะน้องๆค่ะ ละอองของหมอกยังอยู่ค่ะแดดแรงแล้วนะคะนี่ตอนนี้เก้าโมงแล้วค่ะ แล้วตูมเขานะคะน้องๆค่ะใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตูมเขาใหญ่มากๆเลย โอ้กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ นะคะต้นนี้ก็กำลังติดตูมค่ะ รอบดอกก็ไวอยู่นะมีไวบ้างช้าบ้างเนาะ ตามยี่ห้อเขานั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แค่แต่เขาแตกตามาแบบนี้นะคะเราก็ดีใจแล้วค่ะน้องๆชอบแล้วชื่นใจแล้วเนาะ คนปลูกกุหลาบค่ะถ้ากุหลาบนิ่งกุหลาบไม่เดินเราต้องดูนะคะต้องดู ต้องดูว่าเขาขาดอะไรหรือเปล่าขาดสารอาหารอะไรไหมหรือว่าต้นเขาเป็นอะไร ลำต้นโดนเจาะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะต้องไปดูค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ กำลังแตกยอดค่ะ ไวยทรงนะคะไวยทรงของประการนี่ค่ะประการจะให้ชมค่ะโอ้อันนี้นะคะแคมาเต็งช่อนี้ค่ะ ดูสิคะ บานพร้อมกันทุกดอกเลยค่ะน้องๆค่ะ แล้วสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะอ่ะดู นะคะ แคมาเต็งค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ แต่บานไม่ทนนะคะพอโดนแดดแล้วเขาจะบานได้ประมาณสองวันค่ะ บานสองวันเขาก็จะร่วงแล้วเพราะว่าแดดแรงเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ บานไปแล้วเดี๋ยวประการตัดให้เขาแตกกิ่งก้านใหม่นะคะ โอ้น้องๆคะ กุหลาบประการทั้งหมดก็โอเคอยู่นะคะนี่ นี่ค่ะ น้องๆเขาบอกว่าเออบ้านประการก็ดีเนาะ มีบรรยากาศที่โอเค นะคะน้องๆคะ กุหลาบนะคะถ้าเราดูแลเขาเอาใจใส่เขานะคะเขาก็จะให้ผลผลิตกับเรานะคะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งท้อใจเนาะสำหรับมือใหม่มือเก่าเนาะประการก็เก่าแล้วแหละ นะคะใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะคะมือเก่าก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะก็ต้องคิดปรับปรุงดูแลไปดูคลิปของคนโน้นคนนี้เอามาปรับปรุงในสวนตัวเองค่ะน้องๆนะคะ เราจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ค่ะความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้การปลูกกุหลาบเราต้องเรียนรู้ไว้เรื่อยๆค่ะ อาจจะฟังเขาคุยกันอาจจะเข้าไปอ่านค่ะนะคะถ้าอันไหนไม่รู้เราก็ถามได้นะคะอย่างน้องๆคนไหนที่เข้ามาปลูกใหม่ๆมาดูแลใหม่ๆนะคะ ประการไม่ ไม่ว่าหรอกค่ะน้องๆค่ะความรู้นะคะเราเรียนทันกันได้เนาะ บางคนนะคะเขาไม่ได้ทำช่องลง YouTube นะแต่กุหลาบเขางามเลิศมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยประการดูแล้วโอ้โหในเพจนะคะ บางคนนะคะเป็นผู้ชายนะแต่เขาปลูกกุหลาบได้สวยงามจริงๆค่ะ สวยงามดอกใหญ่ดอกโตนะคะเขาโทรเอ่อเขา ถ่ายรูปในโทรศัพท์นะคะ เอามา เอ่อแบ่งปันให้กับ แฟนเพจนะคะดูกันโอ้สวยค่ะ เนี่ยค่ะน้ำค้างก็เกาะใบเนาะ น้องๆคะเดี๋ยวเราไปดูกุหลาบต้นกันค่ะโอ้เดี๋ยวก่อนจะดูกุหลาบต้นไปตรงนี้ก่อนค่ะน้องๆนี่แหละประการเป็นคนลำใหญ่มากๆเลย จะจบก็ไม่จบค่ะ นี่ค่ะวันนี้แดดแรงมากๆค่ะ นี่ค่ะ Sweet Delight ของเราค่ะ ที่เราตั้งชื่อกันค่ะ บานแล้วค่ะ สวยนะคะ ดอกเล็กก็มีดอกใหญ่ก็มีค่ะน้องๆค่ะ พอบานแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามอยู่นะคะ นี่ค่ะ บานอยู่สามสี่ดอกนะคะ ชอบค่ะ เพราะว่ากลีบเขาละมุนละไมมาก แล้วก็กลีบเขาปลายกลีบเขาจะเป็นสีนี่ค่ะ แล้วบานทนบานนานมากๆเลยนะคะน้องๆค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ เกือบจะไม่มีเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่กิ่งใหม่เนาะ ป้าการก็ชอบใจอยู่นะ ฝั่งนี้ค่ะนี่ มูลสตูนของป้าการยังอยู่ดีมีสุขค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ บานทนด้วยนะ ดูสิคะนี่ดอกช้ำแล้ว เพราะว่าแดดกลางวันนี่แรงมากๆเลยค่ะ แต่น้ำค้างยังไม่ระเหยไปหมดเลยนะ ดูสิคะ มูลสตูนดอกใหญ่บานทนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ติดตูมมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าหนาวเป็นหน้าของเขาเลยนะคะ เป็นฤดูกาลของกุหลาบทุกต้นทุกสายพันธุ์นะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็ไปเจริญงอกงามดีในหน้าฝนหน้าร้อนก็มีนะน้องๆ ไม่จำเป็นจะต้องสวยงามเสมอในหน้าหนาวเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ทอปิคาน่าค่ะน้องๆ ดอกสีส้มนะคะ ส้มปูนนะ นี่ค่ะ Pink Summer Snow นะคะ ก็แตกกิ่งแตกก้านมาค่ะ เตรียมที่จะออกดอกต่อไปค่ะน้องๆ อันนี้ก็ Spirit of Freedom ค่ะน้องๆ เป็นกุหลาบพุ่มสูงกึ่งเลื้อยเนาะ หรือจะเป็นกุหลาบเลื้อย แต่ประการว่าประการจะไม่ให้เขาเป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ ประการจะตัดให้เป็นพุ่มกลางๆเนาะ เพราะว่าถ้าเลื้อยต้องเอาไปลงดินค่ะน้องๆ นี่ อันนี้ก็คอนสแตนต์ค่ะ ดูสิคะ ฟอร์มของคอนสแตนต์ทรงถ้วยนะคะ สวยงามค่ะ กลีบซ้อนกันสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูกุหลาบในแปลงกันนะคะ ตอนนี้ไอ้ทอฟฟี่ของประการก็กำลังติดตูมเต็มเลยค่ะน้องๆค่ะ เดี๋ยววันวันหลังเนาะประการจะถ่ายให้ดูเต็มๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในกุหลาบในแปลงกันหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบหลายต้นของประการเนาะ ฝั่งนี้กระถางห้ากระถางที่เป็นทีโรสค่ะกำลังติดตูมค่ะนะคะ สวยงามอยู่นะคะกำลังติดตูมใบก็สวยค่ะ ใบไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สวยงามอยู่นะคะ นี่ค่ะกลีบกุหลาบที่ประการตากเอาไว้ค่ะ มันร่วงประการก็เก็บมาตากไว้แบบนี้เนาะเอาไว้ไปผสมกับดินค่ะ อันนี้ก็คินดาบูค่ะน้องๆค่ะ คินดาบูก็บานไม่ได้นานค่ะเพราะว่าแดดแรงมากๆค่ะกลางวันนี่ แดดแรงมากพอแดดแรงแล้วก็ นะคะ กลีบเขาก็จะไหม้ค่ะน้องๆค่ะนี่ โป๊บจอนโปตามปกติแล้วนี่โป๊บจอนโปจะเป็นกุหลาบที่ขาวสะอาดสวยงามมากค่ะ แต่นี่นะคะนี่เขาก็เจอ เอ่อแดดนะคะดอกเขาก็จะได้แค่นี้นะคะ อันนี้คือ Tea Rose เนาะ Tea Rose โป๊บจอนโปค่ะ โอ้สวยงามอยู่นะคะน้องๆค่ะแล้วคินดาบูค่ะกำลัง พอประการตัดไปแล้วเขาก็จะติด ตูม ไอติดตามานะคะแล้วก็ยังเหลืออีกช่อนี้ค่ะ นะคะ เออประการลืมบอกค่ะน้องๆที่มาวันนี้นะคะก็จะเป็นทีม เอ่อนิสสัน เอ็น วี ค่ะน้องๆค่ะเป็นแก๊งเลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นคณะค่ะนะเป็นคณะถ้าพูดง่ายๆภาษาบ้านเราก็เป็นแก๊งเนาะแก๊งของนิสสัน เอ็น วี ค่ะพอดีประการไปรู้จักเขาตอนที่ประการออกทริปไป เที่ยว ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่ประการไปกางเต็นท์นอนที่ช่องเย็นค่ะ พอดีรู้จักกับน้อง สองครอบครัวค่ะน่ารักมากๆเลยก็เลยรู้จักกันก็เลยชวนมาว่าประการไป ไปกางเต็นท์บ้านประการนะเวลาว่างมาเขาก็มาค่ะน้องๆค่ะประการก็ทำขนมรับน้องค่ะเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งจะเอากล้วยทับเอ่อราดน้ำเอ่อราดน้ำเชื่อมไปให้น้องเขาทานกันค่ะ นะคะนี่ค่ะโอ้ดอกใหญ่มากๆค่ะไม้โรสของประการ ใหญ่จริงๆค่ะน้องๆค่ะใหญ่มากเลยแล้ววันนี้แดดร้อนค่ะแล้วประการก็ไม่ได้ลงคลิปมาสองสามวันแล้วเนาะก็ลงซะหน่อยเนาะ นี่ค่ะเขาก็แตกกิ่งใหม่ เดี๋ยวประการว่าประการจะลดน้ำจุลินทรีย์ซะหน่อยหนึ่งเนาะ แล้ววันนี้ค่ะจะให้ดูค่ะ กุหลาบต้นอื่นนะคะก็มีดอกอยู่นะคะ เอ่อบิชอปคาสเซิลก็ติดตูมเต็มเลยค่ะน้องๆค่ะ ยอดแดงๆขึ้นมาเต็มเลยแล้วก็อันนี้ก็คอนสแตนต์ค่ะจะร่วงแล้ว เพราะว่าเขาบานหลายวันแล้วเนาะนี่แดดแรงค่ะน้องๆพอแดดแรงแล้วทำให้กุหลาบไม่ไม่สวยเลยค่ะ นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะขอให้เขามีดอกเนาะ นี่ค่ะข้างล่างก็ นี่ค่ะข้างล่างก็จะเป็น เอสการ์ดวิกซิกมันนะคะ อันนี้ก็ โมนาลิซาค่ะ เหมือนกล้องประการมีอะไรมัวมัวมาบังไหมคะประการไม่ได้เช็ดหน้ากล้องมาเช้านี้ นะคะ เดี๋ยวไปให้ดูค่ะนี่ อันนี้ก่อนนะคะนี่พอตัดแต่งกิ่งแล้วค่ะเขาก็จะติดช่อมาเลยนะคะ น้องๆคะการเลี้ยงกุหลาบนะคะไม่ได้ยากเลยนะฉะนั้นก็ค่อยๆเลี้ยงไปค่ะ นี่ค่ะน้องๆคะ ประการน่ะเสียดายใช่ไหมพอเราพอประการตัดแต่งกิ่งแล้วประการก็เอากิ่งมาเสียบค่ะเสียบไว้ใต้ต้นของเขานี่แหละค่ะเขาก็จะงอกแตกกิ่งแตกใบออกมาแบบนี้ค่ะแสดงว่าน่าจะเป็นนะคะนี่น่าจะเป็น นะคะ ถ้ารอเขาแตกยอดใหม่ค่ะ นี่ค่ะเลนนี่บูของป้าการ ดอกสีม่วงเข้มๆเลยนะคะ ม่วงสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเนาะ กำลังเป็นช่อค่ะนี่ เมื่อเช้านี่ก็เด็ดไปแล้วหลายดอกค่ะ นี่ค่ะ หอมละมุน ดอกบานแล้วฟูแบบนี้เลยค่ะนี่ก็จะมีแมลงมีอะไรมาบินมาเกาะเป็นธรรมชาติเนาะ ป้าการไม่ได้กำจัดเขานะคะ มีน้องถามว่าป้าการกำจัดเพี้ย ไฟลายแดงอย่างไรป้าการบอกว่าป้าการปล่อยผ่านค่ะ เพราะว่า มันน้อยค่ะ มีไม่มาก ถึงจะมีมากป้าการก็คงไม่ไปหายามาฉีดหรอกนะคะน้องๆ นี่ค่ะ เพี้ยเขียวก็ยังมีอยู่ค่ะ แสดงว่าฉีดน้ำ ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะ ก็ช่างมันเนาะก็ฉีดไปก็ดีกว่าเขาจะมาเยอะกว่านี้ค่ะน้องๆ นี่ค่ะป้าการก็ ฉีดไอ้ พริกป่นค่ะพริกป่น แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาฉีดค่ะ ก็เอาธรรมชาตินี่แหละเนาะมันจะเป็นยังไงก็ ไม่ว่ากันค่ะน้องๆค่ะพอให้มันมีได้ให้ให้ได้ชมเนาะเป็นการปลูกประดับบ้านค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็อยากเห็นเขาแวะชมแวะดูก็อนุญาตอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะดอกของ เลนนี่บูต้นนี้ค่ะ เป็นต้นเก่าเนาะกำลังติดตูมเต็มเลยค่ะน้องๆนี่ค่ะ ตูมเย้มๆก็มีนะคะ ตูมที่ป้าการเด็ดไปแล้วก็มีค่ะ ที่เด็ดหมดไปแล้วก็มีค่ะ นี่ค่ะ มีหลายช่ออยู่นะ ออกมาช่อไหนค่ะก็จะมีดอกที่ปลายปลายช่อเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลายดอกก็จะบานทยอยกันไปค่ะน้องๆ บานทยอยกันไปเรื่อยๆค่ะ น้องๆค่ะ จริงๆอย่างเขาว่าเลยนะนี่ ดูสิคะ มองคือของป้าการหน้าตาไม่สวยเลยใช่ไหม ดอกเล็กค่ะ เพราะว่า ป้าการลองเทียบดูแล้วเนาะป้าการว่าหน้าฝน หน้าฝนมองคือจะสวยค่ะน้องๆ นี่ค่ะ ดูสิคะต้นสูงสูงไปค่ะ ก็มีแมลงมีเอ่อเพี้ยเพี้ยเขียวค่ะน้องๆ นี่ค่ะ นะคะ บานได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ แล้วทีนี้ค่ะ เนี่ยที่ป้าการบอกว่าป้าการเสียดายเนาะ ป้าการก็เอากิ่งเขานะคะ มาเสียบไว้ใต้ต้นค่ะ ก็เริ่มแตกยอดออกมาค่ะ อันนี้ก็ เอ่อขาวพัดพลตี้ค่ะ เสียบไว้นะคะเขาก็ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาแตกยอดมานะแสดงว่าเขาก็จะเป็นต้นใหม่ต่อไปค่ะ นะคะ นี่ก็ติด แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจค่ะ ติดไว้เขาก็ตายได้ค่ะ เพราะว่าบางทีเรารดน้ำไม่สม่ำเสมอเนาะเพราะว่าอยู่ในดินนะคะป้าการไม่ค่อยได้รดน้ำเขา ก็จะรดสองวันครั้งหนึ่งนะคะสองสามวันครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้นะคะ แดดแรงมากๆป้าการก็คงจะรดวันเว้นวันเนาะ น้องๆคะนี่ค่ะ ประการให้ดูกุหลาบดอกนี้เนาะสีขาวค่ะ สีขาวครีมค่ะดูสิคะตูมเขา ตูมใหญ่มากๆเลยค่ะหอมด้วยนะคะตอนแรกประการคิดว่าเขาจะตายนะดูสิคะนี่ ดอกใหญ่ค่ะกลีบใหญ่มากบานเพอเวอร์นะคะภาษาโคราชเพอเวอร์แปลว่าบานเยอะบานกว้างค่ะ นี่ค่ะสวยงามอยู่ค่ะ นะคะก็มีตูมตอนแรกประการว่าเออตัดไปให้สั้นๆเลยตายก็ช่างมันแต่ผลสุดท้ายเขาไม่ตายค่ะน้องๆค่ะเขาอยู่ค่ะ ประการก็เออเอาอยู่ก็เลี้ยงต่อไปค่ะนี่ค่ะ ดูสิคะดินน่ะรากโผล่แล้วค่ะเวลาฝนตกนะเขาชะ เขาชะหน้าดินไปค่ะเวลาประการรดน้ำก็เหมือนกันค่ะ ประการว่าจะไปหาดินมาเพิ่มก็ยังไม่ได้ไปขุดหาเลยค่ะบางทีมันก็เหนื่อยค่ะน้องๆค่ะ บางทีเราอายุมากแล้วเนาะไปเดินไปก้มไปขุดมากๆก็ เส้นสายก็จะยึดเอาค่ะ นี่ค่ะ Red Baccarat นะคะเป็นกุหลาบสีแดง เป็นสามัญประจำบ้านเลยแหละ Red Baccarat นี่มีเกือบทุกบ้านเลยนะคะ เหมือนกับโมนาลิซาเนี่ยค่ะดอกใหญ่นะคะนี่ ดอกใหญ่เยอะเลยค่ะนี่ร่วงบ้างแต่กิ่งใหม่บ้างเต็มเลยค่ะนี่ นะคะ มีให้เห็นค่ะดูแสงแสงพระอาทิตย์ค่ะ นะคะ กิ่งใหม่ก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาค่ะ นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะดูไปค่ะ นะคะประการก็ เนี่ยค่ะพาชมกุหลาบกลางแดดเลยค่ะวันนี้ นะคะ นี่ค่ะเหลืองเฉลิมพระเกียรติต้นนี้นะคะลงดิน ต้นไม่เจริญเติบโตไปไหนเลยค่ะแต่เขาก็ออกดอกให้ประการอยู่นะ นี่ค่ะ เหลืองเฉลิมพระเกียรตินะคะต้นปลูกมานานแล้วค่ะ ตัดกิ่งมากๆก็จะตายค่ะน้องๆค่ะนี่ค่ะเหลือแค่นี้แหละ นะคะบานทนบานนานอยู่นะสามวันก็ได้อยู่ค่ะ นะคะแล้วก็มีมดมีแมลงมาตอม ใบกุหลาบค่ะแสดงว่าเข้ามากิน เอ่อเพี้ยเขาจะถ่ายมูล หรือว่าถ่ายปัสสาวะไว้เนาะ นะคะเนี่ยค่ะเพี้ยเต็มเลยค่ะน้องๆค่ะ เดี๋ยวประการจะต้องไปเอาน้ำมาฉีดอีกนะ ฉีดแล้วก็แดดร้อนๆเขาคงจะ ไม่อยู่แล้วค่ะนี่นะคะน้องๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะนี่ซาเฟียประการก็เริ่มที่จะ เริ่มที่จะแย้มแล้วค่ะต้นนี้ดอกนี้นะคะเริ่มจะแย้มแล้ว นะคะใบสวยอยู่ค่ะกุหลาบทุกต้นตอนนี้นะคะติดใบ ใบสวยค่ะแต่ดอกก็มีเพี้ยเขียวเกาะอยู่บ้างนะคะ นี่ค่ะกุหลาบสีแดงของประการนะคะต้นเป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้นะคะใบดกค่ะใบดกใบเยอะ เดี๋ยวให้ไปดูซูวิเนียนิดนึงค่ะ ซูวิเนียนะคะพอลงดินแล้ว เข้าท่าค่ะก่อนจะไปซูวิเนีย cool water ค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะแตกใบอ่อนใหม่มาสีเขียวอ่อนเลยนะคะ ตอนแรกประการคิดว่าเขาจะตายค่ะก็จะมีกิ่ง เอ่อเป็น dieback อยู่นะคะเดี๋ยวประการก็เล็มออกค่ะ นี่ค่ะเป็นเพี้ยค่ะเพี้ยเพี้ยเขียวค่ะ โอ้เยอะอยู่นะ อันนี้ก็ซันจิค่ะนี่ ใบก็สวยงาม กุหลาบพอมีให้ชมค่ะแต่ไม่สวยงามมากมายนะคะ อันนี้คอนสแตนฝั่งนี้ค่ะนี่ ดูสิคะเขาจะบานเป็นทรง อ่าฮะไม่ ไม่โฟกัสค่ะน้องๆค่ะนี่ค่ะ เอาละค่ะโฟกัสแล้วนะคะนี่ค่ะ น้องๆค่ะ ซูวีเนียของประการค่ะ ดอกก็ไม่ค่อยสวยนะคะหน้ามอมแมมนิดหน่อยนะ นี่ค่ะพอมีให้ดูค่ะพอเอาลงดินแล้วเออเขาติดดอกอยู่ตลอดเลยนะคะ ติดดอกแต่กิ่งกระโดงน้อยๆติดกิ่งกระโดงย่อยมาค่ะ นะคะก็จะมีเพี้ยเขียวอยู่ทั่วไปเลยค่ะทุกต้นเลยค่ะน้องๆนะคะเพี้ยเขียวนี่โอ้โหอันตรายมากๆเหมือนกันนะประกาศว่า มีเยอะแล้วก็น่าขยะแขยงมากๆเลยค่ะ นะคะ นะคะน้องๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ ติดตามชมให้ประกาศเนาะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมพอใบหนาใบเยอะเขาก็จะมีหนอนมีอะไรมาทำรังค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะน้องๆค่ะ นี่ค่ะจบด้วยเอสการ์ดวิกซิกบันสีชมพูชมพูค่ะนี่ค่ะ มีแมลงมากัดใบเฉยๆเลยค่ะนี่ อืม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ